หญิงชิมไหมล่ะ
ให้
อยาก
หญิง
ให้ลอง
กินอยู่
ชิมไหม
ให้ลองคนละตัวหญิงอะมา
นะ
มา
อยากกินอยู่นะฮะ
มาชิมหญิง
หญิงหม่งเข้าไปทั้งตัวได้ไหมล่ะ
อ๋อหญิงเมีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะมือนี้มาพอกับเบียร์กับเจนะคะพี่น้องคะ
เจค่ะ
วันนี้เราจะมากิน กุ้งต้มนะคะ
กรุ้ง อือหือ
เป็นแบบว่าห้าไปหนึ่งอะเนาะเบิ่งพี่น้องอืม
มันเหมือนกุ้งอะไรนะ กุ้งเทมปุระใช่ไหม
กุ้งหวานใช่ไหมแต่ไม่ใช่จ้ากุ้งไทยเราจ้าแต่เป็นแบบต้มเกลือนะคะ
กุ้งหวานใช่เหมือน เหมือนมาก
ทุกคนเป็นกุ้งต้มเกลือนะคะ มันสิมีความนัวๆหวานๆนะจ้าเพื่อนเจมากินนำ
อืมเด็ดอีกแล้ว
ช่องปูเจชาแนลนะคะทุกคนเอามาค่ะพี่น้องคะแซ่บๆน้ำกันด้วยจ้า
ค่ะ
มาเธอกินเลย
ลุย
ลุย
ขออนุญาตนะคะ คุณเพื่อน
เธอกินอันนี้วะ
กิน
เดี๋ยวเอาให้
โอ
โอ้การแบ้บไงด้วยเนี่ย
กันจอง
การสอง
กันจองเป็นจองได้เลยนะจ๊ะ
โอ้
อืม
อะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปก่อน มา
อ่ะ เปิดเลยจ้า
แซ่บๆน้ำกันจ้าเดี๋ยวกินได้ทั้งเปลือกนะคะ ทุกคนเบิ่งหัว
ดูแต่เสียงแบบคือมันกรอบมาก
โอ้โห เต็มเต็ม เต็มเต็มแน่นๆอย่างนี้เลยนัวนัวหวานหวาน
ว้าว อือหือ จัดไปค่ะ
รส
อ๋อ นี่ออกเด้อ มันสิตำปาก
อาเยง
ค่ะ คุณ คุณพี่
คลิปต่อไปค่ะ
ค่ะ
อืม
ว้าย ดีงามราชเมนเต็น
เชื่อข้าวเหนียวมันฉันน้ำนะ
ข้าวเหนียวน้ำเนี่ยยิโก้ยิโก้ข้าวเหนียวมาได้แล้ว
อืม
ดูค่ะ
เธอชิมมึงหวานฮะ
เหมือนกุ้งเทมปุระจริงๆนะ
ออกไปเนี่ยคนเบิกงาม
สวัสดีค่ะพี่น้องขาเฮ้เฮ้ผู้ฉันมาพวกงำฉันงำพวกเธอเลยเหรอ
อืม
โอ้งำเลยนะเธอ
เธอคิดว่าตัวเองสวยเหรอ
ก็เลิศอยู่นะก็มั่นอยู่นะครับมันค่ะ
สวยจนหมาเห่าเลยในซอย
อ่า
ก็ตกหมาตกใจเสียง อืม
อืม
กรอบเข้ากัน
กรอบ หวาน
กูจะโซ่ขี้โผล่อะไรได้ดีแน่โซ่เหมือนกันน่ะใส่ผ้าอะไรมันเป็นเสี้ยนพระ
นัวนัว
นี่อย่างสองสาวนี่
เร็วๆโซ่เหมือนกันน่ะ
พอฉันจะโดน เอฟ ซีฉันปิดไม่ไหวก่อนปิดไม่ไหวก่อน นี่โดน เอฟ ซีไหม
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยิงปูมาแล้วค่ะ
ยิงปู
พอแล้วมันจะฝันไหลเถอะเร็ว
ฮะ
ยิงปูอย่างว่าแมนเซียนพระ
เออไปก่อนพี่น้องค่ะ
เออ
เธอบ่หนักคอเธอติถามนะฉันถามนะเธอบ่หนักคอเธอติอืม
กินซั่วแดกนี่ ฮะ นี่เหรอคะ เนี่ยพุทธคุณล้วน
งืดเนาะพี่น้อง
เงือดหลาย
จะแมนเที่ยวค่ะสองสาวคน
มาจ้ะ เรามากินกุ้งกันดีกว่า
มาทำกินต่อ
ไปสนใจ คนขี้เหร่เลย คนสวยอย่างเราก็กินแซ่บต่อไปนะคะ อืม
อืมอู้แม่ร่วงหล่นโอ้พูดเมื่อกี้ฉันกินอันนี้เข้าไปมันถ่างปากฉัน
ก็รู้ทางปาก
มันนอกมากเลยนะมันทางปากนะยิงได
ก็มันถ่างเนาะมันถ่างกับพุงแก้ม
เธอฉันกินเข้าไปเมื่อกี้นะทางข้อใช่ไหม
อืม
โอ้ยบอกเธอบ่เคยกินตี
อืมบ่เคยแหละเนาะ
เคยกินแตะจีหนังเหรอตีเธอน่ะ
<laughs>
ว่าบอกเราอยากกินได้เป็ด
จีหนัง
อยากกินว่ะถามแม่ดู
อืม
เหลือบ่จีหนังกินนะ
หนาหนาวตัวเธอเขาจีจีหนังกัน
เนาะกลางคืนกลางคืนเนาะ
อืม อืม
มันก็จะแบบ
เอาแม่แล้วคือเอิ่นหนุ่ยวะทัน
ผมนะคะขอบคุณสำหรับพวงมาลัยค่ะ
เธอมาเล่นอย่างอยู่อย่างยิงเฮาบ่เอิ้นกินถ้าเป็นเรื่องสนุกสมัยเฮา
อืม
เธอกับต้องการให้พวกเธอเอิญฉันกินแน่ล่ะเนาะ
<laughs> ก็ฉันรู้ไงฉันเลยบ่เอิ้นไง
เธอกับ เธอจะโมโหจุดจุดมุ่งหมายของฉันตี
ไม่มันมันมีน้อยฉันบ่เอิ้นนะฉันอยากจะกินโผ
อืม
ไม่ปมหรอกคำละสองตัวพอ
หญิงแต่มันหวานมากเลยนะ
ใช่ลองให้ให้ให้ลองตัวหนึ่งได้ไหมล่ะหญิง
หญิงชิมไหมล่ะ
อยาก
ให้ให้
หญิง
กินอยู่
ลองให้
ชิมไหม
นะ
ลองคนละตัวหญิงอะมา
มา
อยากกินอยู่นะคะ
มาชิมหญิง
หญิงหม่งเข้าไปทั้งตัวได้ไหมล่ะ
อ๋อหญิงเมียก็กินทั้งพ้นนะคะ
ไม่
ก็กินทั้งพ้นค่ะ
ย่านเธอเข้ามากินนะนะก็เลยพ่นไปก่อน
อ๋อหญิงเบียร์
<laughs>
กวนนาดังอีกแล้วอีโป้
โอ๊ย
อุ๊ย
อีหยังน่ะ
สันใหญ่จัง
ไม่ขี้กากหรือขี้เกียจข้างหลัง
ป๊าดคือได้กินก้อยกุ้งกันล่ะ
อื
ก้อยกุ้งบ้านเธอตีเป็นไงนี่
ม หวานมาก
ได้ทั้งตัวทั้งหัวทั้งหางอืม
แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
สนุกกันเลยจ้าพี่น้องจ้า
มาเด้อค่ะ มากินนำกัน
มาจ้าห้องห้องห้องพี่น้องทางบ้าน แต่บ่ห้องสองหญิงนั่น
นี่
เปลือง
สิว่าเอาขึ้นแล้วเธอหญิง เออหญิงไหน
พวกเธอกินโพอ่ะ
เธอก็สิเกินไป
อืม เฮ้ย
พวกเธออะต้อง อือหือ ดูไม่มีนั่นมันเลยเป็นเส้น
อะไรอ่ะ
หรือจะมาเอาอีปูเด้อ มันนำสุขึ้นเด้อ
ๆมาเฮาสองสาวพี่น้อง ไปบอกเธออยากพากันสุดสุดเธอพวกเธอแต่ละสุด สี่แปดว่าสันดีตัวบ่มีงัว
ชิมไหมหญิง
ถ่ายรูปคู่เลยนะ
ชิมไหมคะ
อีปูมึงสิมาอย่างเดียวนี้
บอย่างที่สวยกว่า
นี่เมีย
เนี่ยมีงานเกาหลีอันอัน request ฉันไปแล้วเลย
เก้าอี้
เก้าอี้ งานเป็นคนเก้าอี้
คนเก้าอี้ปะ
เฮ้เฮ
สั้นเดียว้ได้หูทันกัน
อืม
โอ๊ะ ไม่ได้กินจ่อย
ยังเหรอเธอ
จานเฮีย
ไม่ได้กินจ่อย
ไปไปยี่โป๊ะก็ตูมเธอน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเก็บ
อยากกินเยอะ เดี๋ยวมันอ้วน
ก็ชื่อเป็ดไง
อืม อยากกินเยอะเธอ เดี๋ยวหุ่นไม่สวยนะ
อืม
อืม
ระหว่างดีนะ
เดี๋ยวนี้เขาเขาเขาทำบอลลูนค่ะเดี๋ยวนี้น่ะ
ก็ทำมันรุน
เขาทำบอลลูนที่เอว นี่น่ะ
บอลลูนหรือห่วงยางคะเธอ
หญิงไดเธอน่ะ
อืม
อร่อยจริง ฉันลืมเกา ฉันขออนุญาตแกะ ตอนแรกฉันก็กินได้อยู่ดอกทำไมกินได้ทั้งตัว
กินไปกินมาปลาคอป่ะ
กินไปกินมาปะโก
หมูย่างปลาคอพี่น้อง
อืม เบิ่งพุดอะ เด้ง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 
เขาบอกว่า บางคนก็ว่า อุ๊ยทำไมไม่ปอกเปลือก มันกินได้นะคะทุกคน เปลือกกุ้งอ่ะ กินได้แม่นปะ
ใช่
อุ๊ย
ทำอะไรกันนะ นั่น ตะกี้เดียดพุงนะถู
เหยียดได้ปิดไปก่อน
เสื้อบักงาม
ปิดไปก่อน
เสื้อบักงามใส่สมยี
ย่านพี่น้องขี้เดียด ปิดไปก่อน เฮ็ดไอเป็ดอะปาดอยู่
เงินไปหญิงเบียร์ ปากคอละลายแล้วเธอ
จะมันสมซื่อเนาะ หญิงเป็ด เป็ดหน้าเป็ดหลัง
อืม คือว่าฉันไปนะพวกเธอ
สู่หญิงปูกับว่าไรเนาะ นั่นนะ
ค่ะก็ตุนเธอนั่น ถ้าเธอดอกอะไรบ้าดัน ซอยจะองค์เลยเด้อ เฮ
เออฉัน้ ฉันให้เธอ ฉันจะไปกินข้าวเหนียว
คุณ
แขกรับเชิญ
ยึดดอกไม้พุละดอก
ไม่เป็นรีเลทนะคะ
ยิงใดใส่เทละสาม บนบนสวนระเบิดดอกไม้เธอนั่น
ธรรมดาแหละเนาะคนมันงามลงมาก็ต้องงามแมันบ่พี่น้อง
สาวสกลเด้อค่ะ
อื
อื
ม
ไม่ได้สิไปหากับไปยากยากดอก
ม
นัวมากหอมมาก
ก็ไปอยู่บ้านเนาะ
ไปเจริญเรือปีนผู้ค่ะสกลนคร
อ้าวบ่เคยได้ยินบอกคะว่าทางช้างเผือก
อ๋อโอเคราคาขืองแสบหลาย
อ มแม่นของสวยความงามอยู่ในฝุ่นเบิด
แต่เสียใจนะคะอันพ่อยิงเป็ดกันเลยไงให้กันค่ะ
จ้าสาวกาฬสินธุ์จ้า
เฮ้
อีกก่อนไปงานไหลเรือไฟฟู้ยบอกเลยงานเขาไหลดีดี
ยุกพุ่งมันก็เดินเท่านั้นเอออีนี่
อี เปลี่ยนเป็นงานไหลเรือไฟมือก่อนนะอุ้ยผู้บ่าวนี่ห้องกรีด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 
เลิศค่ะ
เขาตื่น
จับมันไหลไปกันเรือ
เฮ้ มันจะมาบอกคืออะไรอีนี่แม่ เออ บอกไปเนาะหญิง
อื ม
นั่นแหละ ท้องอยู่แขนตะกี้มีสองขางด้วยพี่น้อง ไปไหลเรือไฟมันเดียวเลยอยู่ขางเดียว
เขาปวดเอาบ่
เอะ
มันบ๊อกไม่จำซื้อเราเก่า
อ๋อ
ต้องจำสแกนมาได้
โยออกไปปุ้งโยออกไป โยออกไปเนอะ
เอา เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก็ กินนัวหัวม่วนนะคะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็
ค่ะ
พอกับพวกเฮากับคลิปแบบเฮฮานะคะ
อ่าค่ะ
เอาละค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะม่วนๆจอยๆนำกันเด้อค่ะอย่าซีเรียสเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ จ้า
สำหรับมื้อนี้ก็ฝากนำแน่เด้อค่ะปูเจ Channel ปูเจกินแซ่บเออ
แนว เจปุ๊กินพาแซบนะคะหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่
เออโอ้ ย จะแม่นอันนั้นอันนั้นจะซื้อสลับกันคัก
เจปุ๊กับปูปู <laughs> เจปุ๊กับปูเจ
เห็นบ่เจ้าของช่องยัง บอกว่าถือกอยู่
ปูปูเจจะคือปูเจ Channel
อืม
ส่วนเจปุ๊ก็คือจะพาแซบพากินเนี่ยค่ะแซบแซบ
อ่าโอเคค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องค่ะเฮ้